สวัสดีค่ะครูเกศสมิตาวงศ์บุตรดีนะคะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมครูเกศจึงจัดกลุ่มตัวเลขออกเป็น2กลุ่มแบบนี้ นั่นก็เพราะว่าตัวเลขในกลุ่มนี้นะคะเด็กๆมีค่าประมาณเป็น50ค่ะ และตัวเลขในกลุ่มนี้มีค่าประมาณเป็น60ค่ะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าค่าประมาณคืออะไร ค่าประมาณก็คือการบอกจำนวนของสิ่งต่างๆโดยการประมาณอย่างคร่าวๆค่ะอาจจะประมาณเป็นจำนวนเต็ม10เต็มร้อยเต็มพันหรือเต็มหมื่นก็ได้ค่ะ แล้วถ้าเด็กๆเกิดข้อสงสัยที่ว่าครูเกศครับแล้วการประมาณเนี่ยมีหลักการอย่างไรเหรอครับไม่ยากเลยค่ะเด็กๆเดี๋ยววันนี้ครูเกศจะใช้ข้อมูลชุดนี้นะคะในการอธิบายให้เด็กๆเข้าใจค่ะ เรามาเริ่มจากการประมาณเป็นจำนวนเต็ม10กันก่อนนะคะเด็กๆจากจำนวนข้อมูลชุดนี้นะคะ จำนวนเต็ม10ก็คือ50และ60ค่ะ และจำนวนที่อยู่ระหว่าง50กับ60นะคะได้แก่51 52 53 54 55 56 57 58และ59ค่ะเด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่าจำนวน51 52 53และ54นะคะมีตำแหน่งใกล้เคียงกับ50มากกว่า60จำนวนเหล่านี้ค่ะเด็กๆจึงมีค่าประมาณเป็น50ค่ะ ส่วน56 57 58และ59นะคะมีตำแหน่งใกล้เคียงกับ60ค่ะจำนวนเหล่านี้จึงมีค่าประมาณเป็น60ค่ะ ส่วน55นะคะเด็กๆอยู่กึ่งกลางระหว่าง50กับ60ค่ะแต่ทางหลักคณิตศาสตร์นะคะเราจะประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ที่มีค่ามากกว่าค่ะจำนวนเต็ม10ซึ่งได้แก่50กับ60 60มีค่ามากกว่า50ดังนั้น55จึงมีค่าประมาณเป็น60ค่ะเด็กๆ
ช่วง รู้จักจำนวนเต็ม10และจำนวนเต็มร้อย จำนวนเต็ม10มีเลขโดดในหลักหน่วยเป็น0เช่น10 20 30 40นับต่อไปเรื่อยๆจนถึง90 100 110 120และนับต่อไปเรื่อยๆค่ะ จำนวนเต็มร้อย มีเลขโดดในหลักสิบและหลักหน่วยเป็นศูนย์ เช่น 100 200 นับต่อไปเรื่อยๆ จนถึง 900 1,000 1,100 และนับต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะเข้าใจเกี่ยวกับหลักการประมาณแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาฝึกประมาณไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวครูเกตจะประมาณให้ดูก่อน1ข้อนะคะ เรามาเริ่มที่เลข 84 ค่ะเด็กๆ 84 อยู่ระหว่างจำนวนเต็ม 10 คือ 80 และ 90 ค่ะเด็กๆ หลักการประมาณนะคะ เราจะพิจารณาที่หลักหน่วยค่ะ ถ้าหลักหน่วยลงท้ายด้วย 0 1 2 3 และ 4 นะคะเราจะประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ที่มีค่าน้อยกว่าค่ะ แต่ถ้าหลักหน่วยคือเลข 5 6 7 8 และ 9 นะคะ เราจะประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ที่มีค่ามากกว่าค่ะ เด็กๆคะจำนวน 84 ค่ะ มีหลักหน่วยคือเลข 4 นะคะ ดังนั้น 84 จึงมีค่าประมาณเป็น 80 ค่ะ ต่อไปนะคะจำนวน 38 ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวครูเกตจะหาจำนวนเต็ม 10 มาให้เด็กๆก่อนนะคะ 38 อยู่ระหว่าง 30 กับ 40 ค่ะ 38 มีค่าประมาณเท่าไหร่คะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ 38 มีค่าประมาณคือ 40 ค่ะ ต่อไปนะคะ 29 ค่ะ มีค่าประมาณเท่าไหร่คะครูเกตมีจำนวนเต็ม 10 ให้ค่ะ 20 กับ 30 ค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ 29 มีค่าประมาณเป็น 30 ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ จำนวน 137 ค่ะเด็กๆ ข้อนี้นะคะเด็กๆ มีหลักร้อยเข้ามาด้วย ให้เด็กๆสังเกตแค่หลักหน่วยค่ะ เพราะเราจะประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 เพราะฉะนั้นหลักร้อยก็ยังอยู่คงเดิมไว้ค่ะเด็กๆ 137 ค่ะ อยู่ระหว่าง 130 และ 140 ค่ะ 137 มีค่าประมาณเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ เก่งมากค่ะ มีค่าประมาณเป็น 140 ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ 4,125 ค่ะ หลักร้อยและหลักพันนะคะ เราเก็บไว้เหมือนเดิมค่ะ เรามาดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยลงท้ายด้วยเลข 5 ข้อนี้นะคะ มีค่าประมาณเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ 4,125 มีค่าประมาณเป็น 4,130 ค่ะ ขีดได้แบบนั้น ต่อไปนะคะเด็กๆ เราลองมาฝึกประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยบ้างค่ะ หลักการก็คล้ายๆกันเลยค่ะเด็กๆ เมื่อกี้เราประมาณเป็นจำนวนเต็ม10เราสังเกตที่หลักหน่วย ต่อมาเราประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยให้เราสังเกตที่หลัก10ค่ะเด็กๆ ถ้าหลัก10มีจำนวน 0 1 2 3 และ 4 นะคะ ให้เด็กๆประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยที่มีค่าน้อยกว่าค่ะ แต่ถ้าหลัก10คือเลข 5 6 7 8 และ 9 นะคะ ให้เด็กๆประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยที่มีค่ามากกว่าค่ะ เรามาดูที่ข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ ครูเกตจะประมาณให้เด็กดูก่อนค่ะ ข้อนี้ 644 ค่ะ 644 อยู่ระหว่าง 600 กับ 700 ข้อนี้เด็กๆดูที่หลัก10ค่ะ หลัก10คือเลข4นะคะ ดังนั้น 644 มีค่าประมาณคือ 600 ค่ะ ต่อไปค่ะ 753 นะคะครูเกตจะเอาค่าประมาณเต็มร้อยมาให้เด็กๆก่อนนะคะ 753 อยู่ระหว่าง 700 กับ 800 ค่ะ 753 มีค่าประมาณเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ เก่งมากค่ะเด็กๆ 753 มีค่าประมาณเป็น 800 ค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ 356 ค่ะ มีค่าประมาณเป็นเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะเด็กๆ 356 มีค่าประมาณเป็น 400 ค่ะ ข้อต่อไปนะคะเด็กๆ 7,153 ข้อนี้มีหลักพันเข้ามาเกี่ยวด้วย เด็กๆใช้หลักอะไรหน้าในการสังเกต ลองดูสิคะ 7,153 7,153 มีค่าประมาณเป็น 7,200 ค่ะ และข้อนี้ข้อสุดท้ายนะคะ ดูสิว่าเด็กๆจะประมาณได้หรือเปล่า ลองดูสิคะเด็กๆ 2,975 เด็กๆดูที่หลัก10ค่ะ หลัก10คือเลข7ใช่ไหมคะ ถ้าหลัก10คือเลข7เราจะประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยที่มีค่ามากกว่าค่ะ ซึ่งจำนวนเต็มร้อยของครูเกตนะคะ ก็จะมี 2,900 ค่ะเด็กๆ กับ 3,000 ค่ะ ดังนั้นจำนวนนี้นะคะ จึงมีค่าประมาณเป็น 3,000 ค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะประมาณค่าของจำนวนนับต่างๆได้แล้วใช่ไหมคะ และในวันนี้กิจกรรมของครูเกตก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ แต่ครูเกตมีการบ้านมาฝากเด็กๆค่ะ นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ประมาณจำนวนนับ 556,472 เป็นจำนวนเต็ม 10 และประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยค่ะ จากนั้นส่งคำตอบมาให้ครูเกตดูบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ครูเกตต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ